มลพิษทางอากาศ ภัยร้ายใกล้ตัว รู้เท่าทันป้องกันได้ มลพิษทางอากาศคืออะไร โดยปกติแล้วเราจะคิดว่ามันเป็นเพียงควันหรือฝุ่นเท่านั้น แต่ความจริงนั้นมลพิษทางอากาศ เป็นภาวะอากาศที่มีสารเจือปนอยู่ในปริมาณที่สูงกว่าระดับปกติเป็นเวลายาวนาน สามารถทำให้เกิดอันตรายต่อสภาพแวดล้อมทั้งมนุษย์ สัตว์ สิ่งของหรือทรัพยากรต่างๆ แล้วมลพิษทางอากาศนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ สาเหตุการเกิดปัญหามลพิษทางอากาศส่วนใหญ่เกิดจากมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นมลพิษจากโรงงานอุตสาหกรรม หรือมลพิษจากท่อไอเสียรถยนต์ สามารถแบ่งได้เป็นสามประเภท คือ หนึ่ง แหล่งกำเนิดจากยานพาหนะ ปัญหานี้